ตอนนี้ค่าเงินบาทไทยเรียกได้ว่าอ่อนค่าที่สุดในรอบ 16 ปี โดยเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 37 บาท จนเกือบๆไปแตะที่ 38 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ สาเหตุหลักๆก็มาจากมาตรการด้านการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับมือกับปัญหาเงินเฟ้ออย่างเข้มข้น ตามที่เจอโรมพาวเวลประธานเฟดได้ประกาศเอาไว้นะคะว่าคณะกรรมการเฟดกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อลดเงินเฟ้อลงสู่ระดับเป้าหมายที่ 2% นับว่าเป็นการส่งสัญญาณเอาจริงและยอมรับผลที่อาจจะตามมาไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยปัญหาหนี้สินธุรกิจปัญหาหนี้สินครัวเรือนจากการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยของสถาบันการเงินที่อ้างอิงตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงปัญหาการว่างงานที่อาจจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นด้วยโดยเฟดเชื่อนะคะว่าเป็นการคุ้มค่าที่จะแลกเพราะถ้าหากปล่อยให้เงินเฟ้อยาวนานกว่านี้อาจจะแก้ไขไม่ได้จนส่งผลร้ายแรงมากกว่าค่ะสถานการณ์ในตอนนี้สำหรับนักลงทุนนะคะคาดว่าน่าจะกังวลใจอยู่ไม่น้อยเลยเพราะไม่รู้และไม่แน่ใจว่าควรต้องปรับพอร์ตลงทุนยังไงดีเนื่องจากสินทรัพย์ในการลงทุนหลายๆอย่างในช่วงนี้โดยเฉพาะหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศต่างให้ผลตอบแทนที่ติดลบค่ะในส่วนของการลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้เองแม้ว่าจะให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกก็จริงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับผลตอบแทนในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาก็จะพบว่าให้ผลตอบแทนที่ไม่สูงเท่าไหร่นักทำให้ภาพรวมของพอร์ตการลงทุนของเราในปีนี้ไม่ค่อยจะสดใสอย่างที่คาดหวังเอาไว้โดยสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักลงทุนอย่างเราสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะนั่นคือการทำความเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทบทวนเป้าหมายในการลงทุนตั้งรับปรับพอร์ตอดทนรอคอยซึ่งความผันผวนของเศรษฐกิจโลกรวมถึงเศรษฐกิจไทยในตอนนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจัยสำคัญเกิดจากนโยบายการเงินของสหรัฐและการชะลอตัวของเศรษฐกิจในประเทศต่างๆรวมถึงช่องว่างที่เป็นความแตกต่างทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่พัฒนาแล้วและกำลังพัฒนาที่ส่งผลกระทบต่อเนื่องกันไปหรือจะเป็นความยืดเยื้อของปัญหาการเมืองระหว่างประเทศเป็นต้นสถานการณ์ต่างๆนี้นะคะส่งผลกระทบต่อการลงทุนในทุกสินทรัพย์ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าไม่นับเป็นช่วงพีคของตลาดหุ้นเทคโนโลยีในช่วงโควิดระบาดใหม่ๆก็แทบจะไม่มีสินทรัพย์การลงทุนอะไรเลยที่ให้ผลตอบแทนที่ดีได้อย่างโดดเด่นค่ะดังนั้นสิ่งต่อมาที่นักลงทุนควรทำคือทบทวนเป้าหมายในการลงทุนเพราะเป้าหมายบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายที่สำคัญของเราอีกต่อไปค่ะเราก็อาจจะพิจารณายกเลิกเป้าหมายนั้นเพื่อนำเงินไปจัดสรรลงทุนในเป้าหมายใหม่แทนหรือถ้าหากทบทวนแล้วพบว่าเป้าหมายของเรายังคงเดิมแต่ด้วยสถานการณ์ลงทุนที่เปลี่ยนไปก็อาจทำให้เราต้องปรับสัดส่วนพอร์ตลงทุนใหม่รวมถึงประเมินผลตอบแทนคาดหวังของพอร์ตลงทุนนั้นใหม่อีกครั้งค่ะสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะคะการลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้ก็นับว่ามีความน่าสนใจ แม้ว่าจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่หวือหวาหรือมากพอที่จะชนะเงินเฟ้อ แต่ก็เป็นการลงทุนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจได้บ้างในช่วงนี้ เพราะสามารถประมาณการผลตอบแทนในอนาคตได้ในระดับหนึ่งค่ะ และก็มีความเสี่ยงด้านความผันผวนของราคาค่อนข้างน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์การลงทุนอื่น ส่วนการลงทุนในหุ้นไทยคาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากการที่นักลงทุนต่างชาติขายคืนเพราะค่าเงินบาทอ่อนทำให้แลกคืนกลับเป็นสกุลเงินดอลลาร์ได้น้อยลง ซึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนไทยก็ได้นะคะ ในการเข้าซื้อหุ้นไทยที่มีปัจจัยพื้นฐานดีและราคาย่อมเยา แต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าคงต้องถือครองยาวๆอย่างน้อยๆสัก 5 ปี เพื่อรอให้ภาคธุรกิจได้ปรับตัว และรอให้เศรษฐกิจทั่วโลกฟื้นตัวกลับมาอีกครั้ง ส่วนการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวม ที่ผ่านมามักเป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและ healthcare ในตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐ ซึ่งนับจากนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่เติบโตต่อไปได้อีกนะคะ ตามเทรนด์โลก แต่อัตราการเติบโตอาจจะไม่ได้หวือหวาอย่างที่ผ่านมา ดังนั้นเราจึงควรปรับลดความคาดหวังจากผลตอบแทนในพอร์ตลงทุนของเราด้วยค่ะปิดท้ายกันด้วยการวัดความเข้มแข็งทางจิตใจของนักลงทุนเลยนะคะ นั่นคือการรอคอย เพราะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในตอนนี้บอกได้เลยค่ะว่าค่อนข้างใช้ระยะเวลานานกว่าที่จะกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้ง ซึ่งสำหรับนักลงทุนคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการรอคอยนะคะ แต่สำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์เราผ่านเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้มาหลายครั้งแล้ว และก็อย่างที่เราบอกกันเสมอค่ะว่าทุกวิกฤตมีโอกาสในการลงทุน และรางวัลมีสำหรับคนที่เข้าใจปรับตัวและรอคอยได้เท่านั้นค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนกับ BBLAM ที่เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆ ผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking นอกจากนี้ยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ และทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยน รวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุน โดยหักบัญชีเงินฝากแบบถัวเฉลี่ย DCA กองทุนรวมของ BBLAM ได้โดยตรง ผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Tranding หรือ BFT สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพ หรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ